ทิมเบอร์ เกิดที่อูเทรชประเทศฮอลแลนด์ เริ่มเล่นฟุตบอลตอนอายุ หก ขวบ กับสโมสรฟุตบอลเยาวชนขนาดเล็ก เหมือนนักฟุตบอลทั่วไป เขามาอยู่กับเฟเยนูในปี สองพันแปด เมื่อเขาอายุ สิบสี่ เขาก็ย้ายไปอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม และที่นี่ เขาก็ได้ฉายแวว การเป็นนักฟุตบอลที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่ง อย่าลืมนะครับ หากชอบคลิปนี้ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อน แชร์ให้ทุกคน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เขามาอยู่ที่อาแจกในปี สองพันสิบสี่ ไม่นานเขาก็ได้ลงเล่นให้ทีมอาแจกชุดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ ตอนนั้นเอริกเทนฮากคุมทีมอาแจกเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บก่อนจะไปเยือนฮีเรนวีน และเขาต้องการเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวา โบกาเด้ที่เป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของเทนฮากและเคยทำงานร่วมกับทิมเบอร์ อาศัยช่วงเวลานี้ได้เสนอชื่อของเยเรียน ใช่ครับเทนฮากได้มอบโอกาสสำคัญนี้ให้กับเขาครับ เขาได้ลงสนามและทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ทุกอย่างกำลังไปได้สวย แต่เมื่อมีโควิด และลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ถูกยกเลิก อาแจกที่เป็นจ่าฝูงในตอนนั้น ได้แชมป์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ เขาได้ลงเล่นนัดเดียวเท่านั้นในฤดูกาลนี้ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาได้พิสูจน์ตัวเองจนเทนฮากยอมรับในตัวเขา และกลายเป็นผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกของอาแจก ในช่วงแรกแม้ว่าเขาจะได้ลงเล่น แต่ก็ต้องสับเปลี่ยนตำแหน่งระหว่างเซนเตอร์แบ็กกับแบ็กขวา ก่อนที่จะมาจับคู่ได้อย่างลงล็อกกับลิซานโดรมาติเนส กองหลังทีมชาติอาร์เจนตินา ที่เวลานี้อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทำไมอาร์เตต้าถึงอยากได้ Jurrien Timber มาอยู่กับอาร์เซนอลหรือครับ อาร์เซนอลยอมจ่ายค่าตัวของเขาในราคา สี่สิบ ล้านยูโร ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท เป็นราคาที่ไม่น้อยนะครับ สำหรับนักเตะวัยแค่ ยี่สิบสอง ปีรายนี้ แถมโบนัสต่างๆที่อาแจกจะได้รับอีก ห้า ล้านยูโร ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท แน่นอนว่าอาร์เตต้าจะต้องเห็นอะไรบางอย่างในตัวเขา สำหรับนักเตะดาวรุ่งชาวดัตช์รายนี้ อาร์เตต้าคงรู้ดีที่สุดว่าเขาเหมาะกับอาร์เซนอลหรือไม่ แต่สำหรับทิมเบอร์ เขาได้เปิดใจหลังจากได้ย้ายว่าเขาชอบวิธีการเล่นของอาร์เซนอล มีความคล้ายกับสไตล์ของอาแจก การขึ้นเกมจากแดนหลัง ซึ่งผมก็เห็นว่าสองสโมสรนี้มีหลายอย่างที่คล้ายคลึงกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวทางการเล่นของทั้งสองทีม ก่อนหน้าที่อาร์เซนอลจะคว้าตัวเขา ทีมต่างๆอย่างแมนยูลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิกต่างก็อยากได้ตัวเขามาร่วมทีม โดยเฉพาะแมนยูที่ดูเหมือนจะได้เปรียบมากกว่าทีมอื่น รวมถึงอาร์เซนอลด้วยนะครับ เอริกเทนฮากรู้จักนักเตะรายนี้อย่างดี เพราะเป็นลูกหม้อของเขามาก่อน เทนฮากต้องการดึงเขามาอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน ในโรงละครแห่งความฝัน ทิมเบอร์เป็นตัวเลือกแรกในแนวรับที่เอริกเทนฮากต้องการตัวเขามาเสริมแนวรับของแมนยู แต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธ โดยสื่อรายงานว่าหลุยส์ฟานกัน คือผู้อยู่เบื้องหลังการปฏิเสธแมนยู โดยเขาได้บอกกับทิมเบอร์ว่า การย้ายไปแมนยูอาจทำให้ตำแหน่งของเขาในทีมชาติฮอลแลนด์เปลี่ยนไปก็ได้ เมื่อได้ยินอย่างนี้นักเตะคนไหนก็ไม่อยากพลาดไปเตะฟุตบอลโลกอย่างแน่นอน สุดท้ายเขาก็ปัดข้อเสนอของเจ้านายเก่าเอริกเทนฮากที่คุมแมนยูอยู่ในขณะนี้ เรื่องนี้จริงหรือไม่ ก็ไม่มีใครรู้นะครับ รู้เพียงว่าเขาชื่นชอบอาร์เซนอลเป็นพิเศษ เรื่องนี้ยังไงก็แล้วแต่ ตอนนี้เขาก็กลายเป็นนักเตะของอาร์เซนอล หลังจากอาแจ็คตอบรับข้อเสนอของปืนใหญ่ไปแล้ว ทิมเบอร์เดินตามรอยเท้าของนักเตะรุ่นพี่ของมาร์ค โอเวอร์มา และโตมัส เฟอร์มาเลนในการย้ายจากอาแจ็คไปยังอาร์เซนอล โดยมีเดนิสเบิร์กแคมป์ตำนานของทีมอาร์เซนอลอีกคนที่เคยเล่นให้กับทั้งสองทีม มีผู้เล่นสองคนที่มาจากอาแจ็ค แต่ก็มีนักเตะแค่ไม่กี่คนที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของอาร์เซนอล ดังนั้นผมคิดว่ามันพิเศษสำหรับผมที่ได้มาที่นี่ในฐานะผู้เล่นของอาแจ็คและมันพิเศษที่อาร์เซนอลให้ความสนใจในตัวผม และชื่นชอบสไตล์การเล่นของผม ผมก็ตื่นเต้นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่ผมอยู่ที่นี่ แฟนบอลทุกคนน่ารักมาก ให้การต้อนรับผมอย่างดี และคุณก็เห็นได้ว่านี่คือสโมสรใหญ่ ผมตื่นเต้นที่จะได้ลงเล่นให้กับสโมสรที่สวยงามแห่งนี้ และผมเองรอแทบไม่ไหวแล้ว ที่จะได้ออกสตาร์ทและได้เห็นแฟนๆ ในสนามอย่างชัดเจน ทิมเบอร์ทำผลงานได้โดดเด่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟที่อาแจกในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมา และก็มีบ่อยครั้งที่เจ้าตัวได้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาอีกด้วย ในสมัยเด็กๆ เมื่อถูกถามว่าเขาจะอยู่ที่ไหนในอีก ห้า ปีข้างหน้า หนูน้อยทิมเบอร์ก็ตอบว่าเมื่อประสบความสำเร็จกับอาแจกก็อาจจะเป็นสเปนหรืออังกฤษ ผมเป็นแฟนของอาร์เซนอลมาโดยตลอด และตอนนี้แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีกำลังใช้ชีวิตตามความฝันในวัยเด็กของเขานั่นเอง ส่วนทางด้านอาแจกก็ได้ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อบอกลาทิมเบอร์ นักเตะที่เป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของพวกเขา ด้วยคลิปที่เขาทำนายตัวเองว่าเขาจะย้ายไปอาร์เซนอลเมื่อหลายปีก่อนด้วยเช่นกัน หลังได้ตัวนักเตะคนใหม่ มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชชาวสเปนิชกล่าวว่าสโมสรรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ทิมเบอร์ย้ายมาร่วมทีม เขาเป็นกองหลังที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งและอายุยังน้อย ผมมั่นใจว่าเขาจะเข้ากับระบบการเล่นของอาร์เซนอลและทำให้ขุมกำลังของเรามีคุณภาพมากกว่าเดิม อาร์เตต้าทิ้งท้ายอีกว่า แม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะหนุ่ม แต่ก็ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายในการเป็นนักเตะ แน่นอนสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับสโมสรแห่งนี้